ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมกับช่อง ที ซี Channel และช่องกกอก Station นะคะ ตอนนี้แสนได้แล้วนะคะ ลุงพลจะได้แสนแล้วนะคะ เตรียมเตรียมพร้อมแล้วนะคะ
นี่นะคะ
เตรียมพร้อมแล้วนะคะ
คนนี้นะคะคนนี้
แสนแตกแล้ว
นี่
ขายดีมากเลย
แสนแตกแล้ว
คนนี้เป็นแชมเปี้ยนในการขายนะคะ
โอ้ ออเดอร์เพียบถล่มทลายนะพี่ไทยบ้านพี่เพชรอะไร
นี่นะคะ นี่แชมเปี้ยนนะคือคนนี้นะคะ
ใช่ happy birthday ลุงลุงทำไหว
คนนี้เขาคือแชมเปี้ยนในการขาย อ่า รีอาที่อยู่กกอกนี้นะคะ
พี่ราวาพี่นานะจ๊ะพี่หัตยานะจ๊ะ
อืม คุณไทยบ้านนอกเด้อนั่นเองนะคะ
พี่ข้าวทิพย์อ่าพี่แพรพันนารายนะคะพี่
อืม
เหลือกี่กล่อง
อ่าคุณก้อยไมแฮนะคะคุณนานานะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ
คุณสมานนะคะคุณกัญญาอยู่สุขคุณวิสัย
นะคะแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีนะคะ
อ่า คุณคิคุชินะคะ
อืมขอบคุณจริงๆค่ะลุงได้แล้วนะคะพรุ่งนี้มอบนะคะ
อ่านผิดก็ขออภัยด้วยเด้อทุกคน
มาชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ่าเสียงแหบระบาด
พรุ่งนี้มอบค่ะ อืม
ค่ะ
เตรียมลุก
ฮะ
เตรียมลุกค่ะ
เตรียมลุกเลย
ต้องลุกก่อน
อืม
ครบแล้วนะคะดูหน้า
ครบแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็นี่นะ
เอาพี่จิม คุณจิรนุชมาส่งค่ะ
ดีใจด้วยนะคะก็
มาส่งให้ค่ะ
Happy Birthday นะคะ
เอาพี่จิม
ครบแล้วพี่
อ่าเอาปิดปิดอ่าปิดงาน
ให้กับทุกคนเลยให้กับ เอฟ ซีทุกคนด้วย
ค่ะเดี๋ยวเพิ่นค่ะ
จบแล้วเหรอ
นะ
ได้ครบแล้ว
ส่งให้ทุก
เย
เออเย้
ท่านเลย
จบแล้วครับ
้ เย
เย้ครับเย้ครับ
้
แสนแตกกันใช่ไหม
ค่ะ ได้แล้วได้แล้ว
อืม
น้องปานแขนน้องปัน น้องปันน้องปัน น้องปันแขนแขน แขนน้องปันแขน
ยอด ยอดอาร์นะครับเราทำครบตามเป้าหมายเนาะ
น้องปันเอาแขนลงหน่อยนึง แขนบัง น้องปันแขนหนูนี่แขนนี่แขนนี่เออ
ลุงพลจะได้รับหนึ่งแสนบาทนะครับผมก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เนี่ย
น้องเอ็มนั่งลงหน่อย
อ้าว
พี่ๆก็น่าจะยังอยู่ด้วยกันเนาะพี่เอฟ
ย่อๆก็ได้ ข้างหน้าย่อหน่อยเร็ว
ซีพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับผม
เอ็มได้ลุก
เดี๋ยว
เป็นเรื่องเลยอ่ะ
เพื่อเป็นเกียรติ
อืมอืม
ลงลง
แก่ลุงพลป้าแตนนะครับผมเดี๋ยวทีมบริหารของ
อ่ะ หมดแล้วสุดแล้ว อยู่ข้างหน้าก็ต้องย่อแล้วเนาะ
รีอานะครับ จะมามอบด้วยตัวเองนะครับผม
เวลา
เราเราจะมีไปทำกิจกรรมใช่ไหมครับที่
พรุ่งนี้จะมอบตังค์
ที่โรงเรียน ที่โรงเรียนช่วงบ่ายเดี๋ยวเสร็จจากตรงนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมามอบ หนึ่งแสนบาทนะครับที่หน้าบ้านลุงนะครับผม
อืม
ช่วงเช้าหรือบ่ายจ๊ะ
เป็นเป็นช่วงบ่ายดีกว่าครับผม
อ๋อช่วงบ่ายนะคะจะมอบเงินให้ลุงเนาะ
นะฮะเป็นช่วงบ่าย ใช่ครับเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดศูนย์พักคอย
ค่ะ
ฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็จะมูฟมาที่หน้าบ้านลุง
แสนแตกแล้วครับ
นะครับผมแล้วก็เพื่อ
คุณ สมคิดครับ
อ๋อใช่
เป็นสักขี
สาธุ
นอนหลับ
พยานเนาะ
สาธุครับ
ฝันดี
ก็
โมนา
เรียนเชิญ
ค่ะเอ็ม
จ้าแสนแตกแล้ว
พี่ๆยูทูบเบอร์
อ่า
จ้า
พี่ๆพี่ๆ เอฟ ซีนะครับทุกท่านเนาะช่วงบ่ายประมาณ
คุณดาวเทียมจินจันครับ
ดีใจด้วยจ้า
คุณชันแสนแตกแล้วครับ
ผมว่าน่าจะประมาณสัก
ดีใจด้วยเด้อน้องเอ็
สักสี่โมงนะครับลุง
แตก
มขอบคุณมาก
กว่ากว่าเราจะทำความสะอาดเสร็จเนาะ
สีแดง กดหัวใจสีแดงมาครับกดหัวใจสีแดง
ฮะ
อ่า
มานะครับ
กว่าเราจะทำความสะอาดเสร็จก็น่า
สีแดงมารัวเลยตอนนี้
สาธุสาธุโอเคครับ
จะประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนาะ
นี่นะคะ
สรุปแล้ว
ประมาณ
ก็มีหลายช่อง
ลุงได้หนึ่งแสนบาท
สี่โมงเย็น
ไม่ใช่เฉพาะเอ็มเดอร์นะทุกคน
นะครับ เอฟ ซีครับ
อ่าประมาณสี่โมงเย็น
เนี่ยเพียบเลยนะคะ อ่าแต่ว่าเอ็มนั่งลงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะบังคนอื่น
อ่าพร้อมพร้อมกันนี้นะฮะเราก็จะมอบค่าคอมมิชชั่นให้ด้วยนะ
ครับ
พรุ่งนี้สี่โมงเย็นนะครับมอบค่าคอมมิชชั่นให้ยูทูบเบอร์
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะทุกคน ค่ะ
แล้วก็มอบหนึ่งแสนบาทที่เป็นโบนัสพิเศษนะครับให้กับลุงพลนะครับผม
ค่ะ ว้าว
เย
โอเ
้
สาธุครับอาแยกย้ายกลับบ้านราตรีสวัสดิ์คร
ค โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านมาก
ครับ
ค่
ับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะขอบคุณค่ะนะคะ
พี่
ปรบมือให้
หนึ่ง
วาสนา
กับตัวเอง
ศูนย์บาท
ลุงสั่งไปให้แล้วหนึ่งชุดนะคะ
ด้วยครับผม
อืม
เอาไม่ต้องช่วยเยอะนะเอาหนึ่งชุดนะคะ
ขอบคุณ เอฟซี ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะคะ
อ่าใครจะสั่งต่อก็หลังไมค์นะครับแยกย้ายนะครับ
นะคะที่ช่วยสนับสนุนเงินแสนให้ลุงค่ะ
อ่าสั่งต่อได้เลยนะครับ
ต่อได้เลยนะคะ
นะคะ
add ไลน์ได้นะ
นะฮะ add ไลน์ไปที่ รี อาร์ ได้เลย
ขายกี่กล่องคะแสนถึงแตก
สั่งต่อก็ได้นะคะชโยชโย
นะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ฮะ
กี่กล่องถึงแสนแตก
ยูทูบเบอร์พี่ๆยูทูบเบอร์ทุกท่าน
โอ้
<laughs> เยอะ
ด้วยนะครับ
หลาย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ครับ
ดีใจกับลุงเนาะ
เดี๋ยวเราไปถามเขาว่ากี่กล่องแสนแตกนะคะ
อ่าสาธุสาธุ
พี่บ่าวต้อย
สี่พันเปล่า
กี่พันเนาะ
ขอบคุณพี่นัทนะครับ
น่าสี่พันมั้ง
ค่ะ
ขอบคุณเอ่อแอดโจนะครับ ขอบคุณพี่ปานนะครับขอบคุณพี่เอ็มนะฮะขอบคุณแม่สมรนะฮะ
สี่พันกล่องเปล่า
ค่ะ
อายุเท่าไหร่
ขอบคุณแม่บุญถินนะครับ ขอบคุณพี่
กี่กล่องครับแสนจะแตกครับเนี่ย
ไฟไฟไฟ
หมอหนุ่ม
<laughs> อยากรู้จังเลย
พี่หมอหนุ่มนะครับ แล้วก็พี่รอมนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่พันธ์ไทย
พี่นุนาค่ะไม่ใช่พี่ล้อม
อันนี้แหละอันนี้คือมือทองเลยนะคะนัก
<laughs> พี่นุนา
ครับ
ขาย
อืม
ต้องขายได้เยอะ
พี่หนูนาด้วย
เห็นพี่
กว่าเพื่อน
นะครับพี่หนูนาพาไปดู
นุนาเป็นพี่ล้อมเหรอ
ขออนุญาตถามได้ครับเนี่ย
นะครับขอบคุณครับ
อืม
ว่ากี่กล่องแสนแตกหรือว่า
ครับผม
<laughs> นะครับ
แสนแตกแล้ว
อ่า
นอนหลับฝันดีแล้วนะพี่ไทยบ้านนอก
กี่กล่องแสนแตก
กี่กล่องถึงแสน
เรานึก
ทั้งหมดเลยครับ
แตกคะ
ว่าคืนนี้เราจะไม่ได้นอนแล้วเนาะ
ครับผม
ไม่
นะ
แกได้
อะไร
เดี๋ยวนะ
เงิน
นะครับพี่
จ้า
กี่กี่กล่องนะถึงแสนแตก
อ๋อไม่มีครับ มีคนอยากรู้เยอะว่าทั้งหมดกี่กล่องแสนถึงแตกครับตั้งแต่
อ๋อ เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันกับเหมือนกันกับที่เขา
เหมือนกันเนี่ยครับนี่ครับ เข้ามาเลยครับเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
ครับลุงจะได้เยอะๆขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
อ่า
แสนแตกยังคะแตกแล้วนะคะแตกแล้วค่ะแต่เราแตกแบบเงียบๆนะคะ
ขอบคุณช่องที่เอ่อทุกช่องเลยนะครับผมที่ที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่ว่าอยู่ด้วยกันเมื่อตอนเย็นนะครับผม
ขอ ขอขอบคุณทุกคนเนาะ อ่าเดี๋ยวลุงคงจะ
นะฮะ
happy นะคะสวดมนต์เสร็จ
ขอบคุณ พี่ๆทุกท่านมากนะครับผม
แสนแตกแล้ว ตอนนี้ก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปมอบหนึ่งแสน
ให้ลุง อ่าเดี๋ยวให้ลุง
คุณชุติมาครับขายกี่กล่องคะแสนถึงแตกครับ
ให้กับลุงด้วยกันเนาะ นะฮะถือว่าทุกคนเนี่ยร่วมด้วยช่วยกัน
กี่กล่อง
ก็เหมือน
นะครับผมไม่ใช่
สองหมื่น
เหมือนเหมือนเนี่ย
ว่า รีอาเนี่ยเป็นเจ้าของ
สองหมื่น
เหมือนกันครับ
เงินนะจริงๆแล้วคือ
สองหมื่นกล่อง
ใช่เหมือนกัน
เอฟ ซี ทุกท่านต่างหากนะ
สองหมื่นกล่องนะคะ
สองหมื่นกล่องครับเหมือนกับมาดิพีนะครับแสนถึงแตก
ครับแล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์ต่างหากนะครับ ที่เป็นคนร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้นะฮะเป็นคนมอบเงินหนึ่งแสนให้กับลุง
สองหมื่นสองสองหมื่นกล่องแสนแตกนะคะ
ใช่แสนแตกเหมือนกัน
พลนะครับแล้วก็ป้าแตนนะฮะ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยอ่าเพื่อเป็น เป็นของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่ให้ลุง
ใช่ค่ะ
นะครับผมเราก็จะมามอบให้ลุงเนาะวันพรุ่งนี้เนาะ
ค่ะ
นะครับผม
เดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะทุกคนติดตามเนาะติดตาม
ใช่ใช่
อ่า
แล้วก็เราก็มีกิจกรรมที่จะไปอ่าทำสาธารณประโยชน์ด้วยร่วมกันเนาะลุงก็เชิญทุกท่านแล้วนะครับผมก็คือไปทำความสะอาดอ่า
จ้า
โรงเรียนใช่ไหมฮะ
ดึกแล้วใครบางคน
เป็นโรงเรียนนะครับทำเป็น
อยากจะนอนก็ไปนอนก่อนเลยนะ
ศูนย์พักคอยนะครับผมสำหรับผู้ที่จะมากักตัวเนาะหรือว่าผู้ที่อาจจะมีการ
เดี๋ยวถาม
ติดเชื้อนะฮะเราก็จะมีมีทำเป็น เหมือนโรงพยาบาลสนามพูดง่ายๆนะครับผม
อืม
แตกแล้ว
ใช่ครับ
ไหนจ้าน้องเอ็มเดอร์ค่ะขอบคุณมากค่ะที่รับชม
ขอบคุณ ถ้ามีออเดอร์ไหนที่ตกหล่นไปก็ add ไลน์นะครับ
ค่ะ
add ไลน์เข้ามาที่ แอท รีอา นะครับ
อ่าจ้าบ๊ายบายจ้าพี่เอบ๊าย
แอท รีอา ได้เลยนะฮะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
บายค่ะทุกคนนะ
แอท
คุณศรี
คะที่
รีอานี่ด้านหลังผมเนี่ย
รัตนะบอกมานะคะ
แอทรี
ค่ะ
เดี๋ยวหนูนาจะอ่านคอมเมนต์ย้อนหลังอีกที
อาเนาะ
ไม่ทันก็ขออภัยนะคะคุณ
นึงนะคะแสนแตกแล้วค่ะแตกเรียบร้อยแล้วนะคะ
แพรพันอะไรนะคะ
ครับ
พรุ่งนี้มีนัดกันไปไปเตรียมพัก
คุณ
โอเค
L I
เตรียมที่กักตัวเนาะเตรียมที่กักตัวสำหรับ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับก็จะมีอ่าเอฟ
ผู้กักตัวสิบสี่วันนะคะ
ซี ที่ติดต่อ
อ่าโฟทีน
แม่บ้านเบาหอมมานะครับผมที่จะ
คอลอืม
good night ทุกคนเลยนะทุกคน
สนับสนุนเตียงนะครับ
ค่ะ
ที่จะทำอ่าศูนย์พักคอยตรงนี้นะครับผม
ทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
นะฮะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทำความสะอาดช่วยกัน
อืม ค่ะ
อยู่โรงเรียน
อยู่โรงเรียนนี่แม่กกอกเนี่ยค่ะ
กกกอกใช่ไหมฮะ โรงเรียนกกอก
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็มอบมอบเงินแสนช่วงบ่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลังจากนั้นใช่ไหมฮะ
พร้อมกับมอบ ค่ะ
คุณบองแบงครับสวัสดีครับ
ประมาณน่าจะประมาณสี่โมงเย็น
อ๋อ
สี่โมงเย็นเนี่ยเราจะมอบค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับ
ให้ยูทูบเบอร์ค่ะ
ให้พี่ๆยูทูบเบอร์ด้วย
ค่ะ
นะฮะ ก็เป็นรอบการมอบปกติของเราเนาะ แต่ว่าพิเศษหน่อยก็คือเราจะมอบอีกหนึ่งแสนบาท
ค่ะ
นะครับ ให้กับอ่าลุงพล
แจ้งพี่ไทยบ้านนอก
ค่ะ
นะครับ
เป็นโบนัสก้อนใหญ่มากเลยนะคะ โอ้โหก้อนแรกเลยไหม
ใช่ครับ
ก้อนแรก
ก้อนแรกใช่ครับก้อนแรก
ก้อนแรกของลุงพล
ครับ
โอ้ ดีใจด้วยค่ะ ขอให้เรีย
ใช่ครับ
ขายได้อีก
ลีอาก็ดีใจเหมือนกันนะครับผม
อย่าลืมเด้อมื้ออื่นน่ะ
ค่ะ
ที่มีโอกาสได้สนับสนุนพี่ๆยูทูบเบอร์นะฮะ
อ่าเที่ยงเฮาต้องมาแจก
คุณ
แล้วก็
ค่ะ
ชุติมาครับมาละกรมาลกุลนะครับ
สนับสนุนลุงพลป้าแตนด้วยนะครับผม
ค่ะ
ชุติมา
เพราะว่าสั่ง
โอเค
ชุติมามาลกุล
ไอติมแล้วเรียบร้อย
ไปคราวนี้เรามา
สุดยอดเอฟซีจริงๆค่ะ
good night กัน
ไม่ใช่ น้อยเลยค่ะ
good night นะค
พรุ่งนี้มา
สองหมื่น
ะ
เจอกัน
ด้วยครับ
กล่องครับเท่ากับมาดีพีนะครับ
ค่ะ
ให้เงินแสนครับ
ค่ะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เนาะ
ต้องขายได้ถึงสองหมื่น
ครับ
อ่าเดี๋ยวนุนายจะอ่านคอมเมนต์นะคะ
กล่องครับถึงจะได้เงินแสนครับขอบพระคุณนะครับ
แสนแตกแล้วขอลุงพลนะคะ ขอรีอา ขอยูทูบเบอร์นะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญจ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยอ่าพรุ่งนี้เก้าโมงผมก็จะมาเหมือนเดิม
โอเคโอเค เยี่ยมเลย
นะฮะ
ค่ะ
ครับผม